สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ เตรียมห้องไว้ถ่ายนะครับ สหายกันตึมนะครับผม มาดูว่าเราใช้อะไรบ้างนะฮะ มาเลยครับ อันดับแรกนะครับ มิกนะครับ เข้าคอมพิวเตอร์นะครับผม ก็ ลายสายไว้เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็จะจัดไฟหน่อยนะครับ ไฟก็ตามนี้เลยนะครับผมก็มีไมค์ เตรียมเซตไว้แล้วก็ ดี ไอ นะครับ นะครับ ก็เซตไฟไว้ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผม วันนี้ก็ส่วนด้านหน้านะครับ ก็จะมี ไฟนะครับ อันนี้ลองมาใส่ดูข้างล่างนะครับ เพราะว่าหลายๆ อี พี นี่มันมืดไปนะครับ ก็ ตรงนู้นจะเป็นกล้องนะครับผม ตอนนี้ก็ ลายทุกอย่างไว้หมดแล้วนะครับ รอวงมานะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ อยากให้รีวิวอะไร แต่ไมค์กีตาร์ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า ดีมากนะครับ เสียงแบบโอ้โห แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงหน่อย แต่เสียงเสียงดีมากๆ ครับผม กลองก็เป็นกลองของ Hundred Thousand นะฮะ ไมค์ก็จะเป็นของ Funken นะครับ ส่วนไมค์ overhead ก็แล้วแต่เลยครับ เพราะ แล้วแต่ว่าอยากได้โทนไหนนะครับ เลือกเอาครับผม ไมค์ร้องก็ ไม่รู้จะใช้เป็นตัวไหนนะครับวันนี้ แต่อันนี้ก็มี Sound Vision นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น เค เอส เอ็ม นะครับ เดี๋ยวจะมา test กล้องนะครับว่า ไฟสว่างหรือยังนะครับ อยากให้รีวิวอะไรก็ แนะนำได้เด้อ